สวัสดีเจ้ามาพบกับน้องเบนคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้าวันนี้ไอ้น้อยเอาพักมือกับนี่
มามากันเข้าเข้าไปเร็วเร็ว เข้าเข้าไปก่อน เข้าไป เอาพักมาแลกครับ
เอาพักมาเลยพัก นี่
ครับสวัสดีครับเจ้าของคลิปครับ วันนี้เอาจะใครมาเฮ้อเปิ้ลน่ะจะใครเปิ้ลไม่กี่เขาลบมาเป็นกองเออน่ะ
เอาไอ้น้อยเอาจะใครมาฮื้อเป็นโกเลยแล้วก็นี่
นี่อย่างนี้
โอ้อันนั้นนะก็พักแค่นะ
ไผ่มาคุดอะ ผ่านแกไผ่แกคุดฝังเรียบร้อยครับ
โอเค
ก็ปลูกก็เพาะเรียบร้อยกัน
มึงบอก
ตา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 กลัวด้วยอัน
พูดแค่ไหนนี่
พอละไอ้น้อยเอาจะใครมาฮื้อเจ้า
อันนี้ผักเพชรเนาะผักเพชรบ้านเฮา
เอา เออเดี๋ยวผูกเอาไปปลูกขอบคุณหลายๆเนาะ
เออปลูก
เนาะ
พอละตัวพอพักเพชรพักแค่พอปีเปิดเอาฝากมาฮื้อป่าตัว
จะออกกว่านี่
ออกกะ
เออออกอ่ะแต่ว่า
โอ้กะ
ออกกะ
จะเลื่อยอ่ะ
เออบ่ตาย
ฮะ
ต้องฝังดินไว้บ่ตาย
เจ๊ตาย
ฝันลึกๆอ่ะ
ฝังลึกๆเราพยายามคุ้มหน้าหนาวนะบ่ตาย
กะ
ว่าเจ๊ตายพระแค่นี่ปะ
อืม
อืมนี่ใบขมิ้น
โอ้ใบขมิ้นกับมาฮื้อเนาะขอบคุณหลายๆเนาะ
อืมมันน้อยมีนะนี่นะมันน้อยอยู่ตามพื้นนี่
อันนี้ว่าอย่างใบจัน
ใบจัน
อ่า
เนาะเบียง
ไปจัน
อืม
ที่นี่
เอาไอ้น้อยเอาพักมาฮื้อหรอนี่
อันนี้อันนี้
เอออันนี้เนี่ย
ไอ้น้อยไหนเจี้ย
อันมีมีอยู่ขนาดเป็น
นี่มาน้อยออมเอ็มก็มีนะ
ใส่ถุง
อันนี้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 ใส่ไปแล้ว
เจ้าเนาะเอาใส่แกงน้อยน้อยเอามาฮื้อเนี่ยของโปรดน้องเบนเลยมาน้อยออมเอ็ม
อันนี้โรนี่โรนี่เชื่อ
ฮัลโหลเออเจี๊ยบเพิ่นใส่ถุงมันนะเป็นยางเป็นยางนั่นน่ะ
ต้องโทรไปขอบคุณเปิ่นนะเนี่ยตัวเนาะ
เนี่ย
เออนี่แหละถ้าโทรไปขอบคุณแกก่อน
อันนี้หลายนี่ อันนี้ อันนี้อย่างหูนี่ตั้งปืนนี่นี่นักนักนี่
เดี๋ยวไอ้น้อยเอามาฮื้อละบ่ได้บ่ฮู้นี่ถ้าฮู้นี่
เอาเถอะดิน
เอาเอาเอาเดี๋ยวนี้ดินมันนะ
มาตันปูอ่ะอันนี้
ไหนตันกะ
อืม
ฮะ
กะบอนนะหนู
เดี๋ยวเอาแผลบนมา
กระตั้งเพียกอยู่ยังกะ
คนเนาะ
เออ
เอาอย่างนี้
ผักเพชร
อันนี้นะผักเพชรผักเพชรผักเพชร
พอเพ
เอาเพชร
บ้านเฮา
เอาพอหมักไก่แล้วพอผักเพชร
มันไม่กินเป็นหรอ
อันนี้เพียก
อืมไอ้น้อยเอาเพียกมาให้ปลูกด้วย
อันนี้เปลือก
เพียก
ตูนทำไร
ตึงตูนตึงเพียกนะ
เนาะ
นั่น
นี่
ป่าถ้าตูนน้อย
อันนั้นตูน
ตัวน้อย
ป่าเนาะ
เพียกกะ
ตายก็
บ่ตายบ่วิตาย
ตายแล้วฮะไหนไอ้น้อยที่น้องปลูกฮะน่ะ
บ่ตายบ่ตาย
เดี๋ยวไอ้น้อยเอานี่มากินฟังเว้ย
นี่นี่
ไอ้น้อยเอามา
อันนี้ตูนตูนกับเพียกมันจะเหมือนกันเนาะ
ตูน
อืมอันเนี้ยไอ้น้อยเอาเอาตูนมาฮื้อน่ะตัว ปีหน้าไอ้น้อยออกมาเอาตะเพไปกินใกล้ดิ
ขอบคุณ
แล้วพอเราจะ
ขอโลกของเขางามงามตูน
ป้าดพอเราตูนเปิดเอามาฮื้อไอ้น้อยเอามาฮื้อสุดยอดเลย
งามงามนี่
โอ้พักเพชรกะพอพักอันนั้นกะเก่งแค่หอยเนี่ย
ข้าวเคนะ ข้าวเคหม้อเดียวเอาหอยฮื้อเดี๋ยวถ้าไปเดี๋ยวไปแว่ฮื้อเด้อ
อัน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 นี้กะแกงใส่ศูนย์นี่กะแกงแค่หอยเนี่ย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปแล้วเอาไปฮื้อเด้อซื้อเอานะ
โอ้ บ่ใจไปด้วยกันก็ได้
เออเออ
ไปด้วย
เรา
ชวน
กันก็ได้
เออ
เออ
เดี๋ยวถ้าได้ไปก็เด้อ
เออโทรบอกอะ
เออ
ไปเอาหอยนี่
หนาวแล้วก็
เออ
ไปเลย
ก็นั่นน่ะเดี๋ยวถ้าได้ไปบ่ได้ก็นึกก็ว่ากันชมพู่น้องน้องเอามาตันให้หน่อย
ชมพู่ที่บ้านมีก่อนที่
น้องเบนเอามาตันพูดซามา
อันอันนี้แกแล้วนะนี่
อันนี้กินเป็นก็
อันนี้คือว่า
อืม
อันนี้แกละ
อันน้อยกินเป็นก็
อยาก อ๋อวัตันกะ
ของแป้งนะ
เออแปลงอยู่นี่นะมันตีแปลง
เออ ฮะ
เนี่ย
ของแป้งนะเนี่ย
เนี่ย
อันนี้ตีแปลง
อันนี้อยู่ในป่าเหรอ
เนี่ย ถ้าหู้อ่ะเอาฝากไปฝากปีเขา
ไหน ไอ้ยังอยู่ในป่า
เนี่ย
ก็อยู่ในบ้านนี่อ่ะอยู่ในเกาหลีมาอยู่ในป่าฮะ
ไอ้น้อย น้องบ่ฮู้ถ้าฮู้ได้เอานี่ไปฝากแก
อ๋อแล้วอันนี้อันนี้ลูกปลูกไว้ไหน
อันไหน นี่ก็ปลูกตามหัวไอ้กันมันก็ออกยังบ่ให้วักให้นี่กะ
อ่ะบ่ต้อง บ่ต้องแก้เตี๋ยเดี๋ยวมันเจี้ยมาเขียม
แม่งโอ
อันนี้บ่น้อย
ปลูกในซุ่มก่อน
อันนี้ห้องนะ
หมื่นละ
ตายหมดแล้วเนี่ย
บ่ตายปลูกในห้องได้
นี่เจ้าไอ้น้อยเอามาฮื้อพอละหลายอย่างครับนักผักแกงแคผักใบแคเนาะเอามาฮื้อหลายอย่างนะผักเพชร
ตูนเนาะครับ
ตุนเนาะสปาสเปด
ตูนเนาะตูนบ้านเพ
เราเนี่ยไอ้น้อยเอามาฮื้อ เนาะ
พักแรกพักอ่ะ
ผักแหลกผักอะเราเนี่ยไอ้น้อยเอามาฮื้อพ่อง
เออพักแรกพักครับ พอตูนเนาะครับตูนมันเพโคตรก่อมันครับ
อืม
นี่แหละเจ้าความสุขในต่างแดนนะเจ้ามีหยังก็แบ่งปันกันมีหยังก็ฮื้อกันนะเจ้าเหมือนปี้เหมือนน้องกันเลยเจ้าคลิปนี้น้องเบนก็ขอจบคลิปเพียงแต่อี้ก่อนนะเจ้าน้องเบนฝากแชร์คลิปให้น้องๆจิมเจ้า